สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับช่อง นิชาปสองวันนี้เราจะพามาทำละครสั้นเรื่อง บ้านเช่าผีสิง ไปดูกันเลยนะคะ ที่รักที่รัก เราย้ายไปบ้านที่นั่นกันเลยดีกว่านะ ไปที่รัก ค่ะที่รัก บ้านเช่าอยู่ไหนเหรอคะเดี๋ยวเขาเปิด จี พี เอส บนรถก่อนนะคะ ค่ะที่รัก อ๋อเดี๋ยวผมดูทางเลยนะครับ ค่ะที่รัก คู่รักคู่นี้ ผู้หญิงชื่อว่าแก้วส่วนผู้ชายชื่อว่า นัท พวกเขาสองคนได้ย้ายมาอยู่ในเมือง ย้ายจากบ้านเช่า เก่าๆหลังหนึ่ง ออกมาอยู่ในเมืองใหญ่ ข้างหน้าหรือเปล่าที่รัก นี่ไงที่รักบ้านหลังนี้ เดี๋ยวจอดรถแล้วลองเข้าไปดูบ้านกันเถอะ ไปที่รัก เอ๊ะ ที่รัก กลิ่นเหม็นอะไรเนี่ย ใช่ใช่ใช่ ทางนั้นเดี๋ยวเขาขอสวดดูก่อนนะ ว่าถ้ามีกลิ่นเหม็นแบบเนี้ย จะเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่า จะมีศพ ยืนดูดีกว่า เฮ้ย ผ้าม่านปิดเองได้ไงอ่ะ เฮ้ย เธอ เอ๊ะ ตรงนี้ปุ่มอะไรอ่ะ เฮ้ย งั้นที่รัก เดี๋ยวเธอขึ้นไปดูข้างบนได้เลยนะ เดี๋ยวเขาจะเสิร์ชตรงนี้ ค่ะที่รัก ยังไง เก็บของดีกว่า ฝนก็ตก น่ากลัวชะมัด ฮะ ที่รัก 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 ทำไมที่รักตัวเหม็นจังอะ ที่รัก ที่รักบอกว่าที่รักไปนอนแล้วไม่ใช่หรอ ที่รักทำไมไม่ตอบเขา เอ๊ะ ห้องข้างบนมันคืออะไรนะ ไม่ ฮะ ที่จริง แย่ ไม่บอกไม่ได้ ไม่ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะ บ้านร้อยศพ กูจะฆ่าทุกคน ให้ตาย กูจะฆ่าทุกคน ให้ตาย กูจะฆ่า ฆ่ามัน และมัน ก็ต้องตาย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับละครสั้นนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะที่ดูมาถึงตอนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่เราโพสต์นะคะ